อ่ะกำดีๆพอแล้วมั้งแม่วางมันจะแตก เนาะ ปึ๊บเก่งมากอ่ะ ค่อยๆใส่ตรงๆไม่งั้นมันจะแทงลูกโป่งค่ะ ไม่อย่างนั้น จับลูกโป่งให้ตรงก่อน
ทำให้หน่อย โอ้ย อุ้ยอันนี้ใหญ่มากเลยหัวใจน่ารักก็เหอะ พ่อเสียงลูกโป่งมันดังใช่ไหมดังอีอีอี ทำให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวแม่ทำให้แป๊บหนึ่ง
ดูหนูเอาไปให้พ่อเอง
อ่ะให้พ่อมัดให้พ่อมัดให้
ยังไปได้นะลูกเรียนแผนเองแล้ว
จับดีๆ
เองยัง ให้ไม่ลงปัดไปยัง
ยังไม่ได้มัดพ่อมัดให้หน่อยบอกพ่อ
ได้สองลูกแล้ว
แล้วก็ให้พ่อใส่ให้หน่อย บอกพ่อ พ่อจ๋าใส่ลูกโป่งให้น้องหน่อย
สีอะไรลูก
สีอะไร
สีอะไร สีเขียว
สีอะไร
เขาว่าอะไรจีนเหรอเฮ้ยมันมีรูปด้วย
กินนะคะ อันนั้นเป็นรูปหัวใจมันจะไม่มี
อันนี้เป็นตัวภาษาอังกฤษด้วย
ก็ของพ่อไงจำไม่ได้หรอ
เหรอ
ไม่ใช่ของพ่ออันนี้ของแม่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันต้องจับไงนะ
นั่นแหละพ่อต้องทำอย่างนั้นแหละอ่ะ
อ๋อ น้องอิงก็เอามือกดตรงนี้นะ
กำแน่นๆลูกอ่ะ
นี่โอเคโอเคโอเค one two three
หันหน้ามาหันมาหาแม่โอ้นี่โอเค
ปึ๊บ
โอ้เก่งมากเลย พอไหม มันจะใหญ่ไปไหม มันจะใหญ่ไปเปล่าลูก ขอบคุณค่ะ